ตั้งแต่พ่อหนุ่มหลุยได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นพ่อเลี้ยงเจ้าหนูพิโกโลนะ เฮ้ย เกินคาดนางดูรักลูกเว้ย อ่ะ ดีมากลูก
ลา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 
เอิมอันนี้ลูกผมเหรอ อืม ใช่สิ แต่ผมยัง virgin อยู่นะทำไมผมถึงมีเด็กแบบนี้ ป้าหมายถึงลูกเลี้ยง
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะลันลาลันลาอุ้ยเล่นแบบเงาเงาเงา
ตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์
เงาเล่นคนเดียวเงาเงาลันลาอุ้ยลันลาอุ้ยจะเล่นหรือจะร้องไห้ดีอุ้ยเล่นไม่ถูกแต่ก็ต้องเล่นเพราะว่าเป็นเด็กมันต้องเล่น
เนี่ย ลูกเขาเล่นกับแม่มานานเนี่ยเพิ่งจะได้เจอพ่อเขาก็อยากจะเล่นบ้างอะไรบ้างเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เล่นกับมามีทุกวันเลยอยากเล่นอะไรหนุกๆกับคุณพ่อบ้างครับนะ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 ครับ
โอ้พระเจ้า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เอ่อ นี่ฉันบอกให้จะมามีส่วนร่วมกับลูกฉัน มันก็ดีแค่ไหนแล้วยะ
อืมใช่ใช่คุณพ่ออยากมีแฟนคุณพ่อก็ต้องมีลูกนี่ไงลูกคุณพ่อผมเอง
ไหนดูซิหน้าเหมือนกันไหมเฮ้ย ไม่อะไม่เหมือน
เอ่อป้าคะ
ทำไมล่ะลูกเกิดอะไรขึ้น
ช่วยเราแม่ลูกด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ป้าไม่เห็นจริงๆเหรอคะ ลองมองเข้าไปลึกๆสิคะ ข้างหลังพวกเราเชิญดูกับตาตัวเองเลยค่ะ
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ก็ไหนบอกอยากให้มีส่วนร่วม ช่วยนอนในบ้านของสองแม่ลูกให้แล้ว ยังไม่พอใจอีกเหรอ
นี่นางหลุย นี่ที่ของฉันกับลูกนะ เชิญออกค่ะ
เรื่องมากซะจริง
เอามันออกไป